เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องครับผม เป็นจังใดพี่น้องโชคหมานกับเลขมีที่มาบ่ก็จะได้กันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่หน่อยก็หลายล่ะ เพราะว่ากระสันบกกระสันบ่ขอกันมาหลายดอกเต้าเศร้าคน ถ้าตะเลขมีที่มา เพราะว่าอาจารย์เพิ่นพันในส่งมาให้กะลงบ่ได้เนาะพี่น้อง มันสูงได้ยี่สิบสองมันออกสี่เก้าเจ็ดล่างก็คือ เก้าสี่เนาะพี่น้องเก้าบนเก้าล่าง เลขมีที่มาเลขวิ่งเข้าบนเข้าล่างแต่นั้นเป็นตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวร่อง ของเพิ่นนั้นเป็นตัวร่องเพิ่นให้เน้นศูนย์ผลนะร่องเก้าคน เนาะตัวร่องมาบนมาล่าง จับคู่กับเขาเก้าสี่ตรงเนาะพี่น้องเขาเก้าสี่ตรงเลขมีที่มาได้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเลขมีที่มา พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเข้าฟรี บ่ได้เสียเงินดอกพี่น้องเนี่ย เข้าฟรีออกฟรี เข้ามือใดก็ได้ออกมือใดก็ได้เนาะพี่น้องเข้ามาแล้วออกมือใดก็ได้ บ่ได้เสียเงินจักบาท เอา มาเบิ่งลาวพัฒนา เลขมีที่มา วันจันทร์ ยี่สิบห้า พฤศจิกา หกเจ็ด ลาวพัฒนาเลขมีที่มา วิ่งลูดบนล่าง วิ่งลูดบนล่าง แปด เก้าอีกแล้วพี่น้องเก้ายังติดมาอีกอยู่ เก้าก็ยังติดมาอีก อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่แปดได้อพี่น้องเด้อ งวดนี้เน้นแปดเด้อ หมายถึงว่ามาเก้าสบอกงวดวันหนึ่งก็เน้นศูนย์อยู่ทั้งหน้านี่แหละ งวดวันหนึ่งก็วงกลมไว้ที่ศูนย์นี่ มาตัวรอง มาตัวรอง งวดนี้เน้นแปดถึงมาเก้าอยู่สบ่เนาะ เอา กับบรูคือกันเนาะพี่น้องว่าที่มาตัวใด แปดหนึ่ง แปดสามเอาบัตรแปดสองบัตรบ่มีเด้ บัตรแปดสองบัตรบ่มี แปดห้า เสียงรถคือเป็นสันมันบ่จากเมียบ้านบ่ อืม มันยันเอาแล้วมันก็แล้วแล้วมันเป็นสตาร์ทมือ มันบ่อยากกลับบ้านกลับซอง รถก็ได้ แปดหก โอ้เลขหกก็ได้ นี่แปดเจ็ดนี่มันหนาร่องนี่ มันออกกันเก้าเจ็ดแล้วมันต้องออกแปดเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก ส่วนสามตัวก็มีคือเก่าแล้วพี่น้องเด้อส่วนเลขสามตัวก็มีคือเก่า บ่แตกสามตัวจากที่อาจารย์ก็ได้ สี่ แปด ห้า สอง เก้า หก คือเก่าล่ะพี่น้องอาจารย์ก็เน้นในสองคู่สองหางคือเก่าเลขหลายคู่ก็จริง ก็เน้นให้สองคู่คือเก่า เก้าหก แปดห้า ตัวกันตัวร่องก็อย่าลืมอย่าปาอย่าถิ่มเด้อพี่น้องเอ้ย งวดที่แล้วบ่ได้เข้าตัวเน้นได้เข้าตัวร่องนี่เก้าสี่ เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อเรียวขีดทวน วันจันทร์ที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเลขมีที่มา บนล่างนี่วิ่งแปดกับเก้าเน้นแปด ล่องเก้า แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดหกแปดเจ็ด เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าหก เลขสามตัวสี่แปดห้าสอง เก้าหก ส่วนตัวเน้นนี่ก็คือแปดห้าเก้าหกเด้อพี่น้องเด้อตัวกันก็อย่าลืมตัวร่องนี่ งวดที่แล้วเก้าสี่บ่ได้เข้าตัวเน้นนี่เป็นตัวร่อง งวดที่แล้วก็เลย เอา เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดก็ค่อยจัดเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางไม่ชอบก็ผ่านเนาะพี่น้อง นี่แหละที่ เอฟ ซี ถามหารอท่าน เลขมีที่มาเพิ่นก็เข้าต่อเนื่องกันเนาะพี่น้องเนาะหลายงวดแล้ว เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อขอบคุณขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู่ผู้สุขคน รวยๆเฮงๆปังๆกัน ทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ เอาสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม